ขันธ์ห้า
ก็ขันธ์ห้าก็นั่งอยู่นี่แหละ ขันธ์ทั้งห้าเลยแหละไอ้ส่วนกายของเรานี่ก็ส่วนรูปส่วนร่างกายนี่ก็รูปธรรม ไอ้คือส่วนนามธรรมคือจิตกับอาการของจิตนั่นแหละ เราพยายามไปเจาะไปแยกจิตออกจากอาการของจิตอาการของความคิดตรงนั้นให้ได้ ส่วนรูปกายของเรานี่ก็ส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าแหละที่ตั้งอยู่นี่ ทีนี้เราก็เน้นสติลงอยู่ที่กายส่วนรูปธรรมนี่แหละเพื่อที่จะเจาะเข้าไปถึงจิตซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมให้รู้ลักษณะอาการที่เขาเกิด เรามีความรู้สึกรับรู้อยู่นั่นแหละความรู้สึกรับรู้ว่าขณะนี้จิตของเราเป็นยังไง บางทีความคิดมันเริ่มจะผุด มันเริ่มจะผุดขึ้นมานี่ลักษณะมันจะผุดขึ้นมาเป็นอย่างไรเหมือนกับ เรา หุงข้าวเหมือนกับเราหุงข้าวจะเห็นละอายละอองข้าวไหมละอองน้ำไหมที่เป็นขาวๆมันจะพุ่งพวยพุ่งขึ้นไปพวยพุ่งขึ้นไป อาการของความคิดมันจะพวยพุ่งขึ้นไปมันกับก้นหอยมันจะวนเริ่มปรุงแต่งขึ้นไปมันก็ก้นหอยเลยทีเดียว ถ้าเราสังเกตให้ละเอียดมันก็เริ่มก่อตัวมันจะเป็นรูปเกลียวมันก็เกลียวก้นหอยขึ้นมา มันก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ถ้าสังเกตให้ละเอียดเราจะเห็นถึงขนาดนั้น มันจะเริ่มก่อตัวเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ผุดขึ้นมา ถ้ากำลังสติของเราไม่มีความเข้มแข็งพอไม่มีความต่อเนื่องพอก็ยากที่จะเห็นตรงนี้ส่วนมากเราเห็นเมื่อเขาคิดเป็นเรื่องแล้ว นั่นแหละก็เลยแยกรูปแยกนามไม่ได้ก็เลยรู้อยู่เพียงแค่ว่าเราคิดก็ทำตามความคิดทำตามอารมณ์ คนทั่วไปปฏิบัติธรรมก็มีตั้งแต่เอาตัวจิตไปมั่นหมายเอาตัวจิตว่าเป็นสติคิดก็รู้ทำก็รู้ จิตสงบก็รู้แต่มันหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นไม่ได้แยกจิตไม่ได้คลายจิตออกไปยืนดูรู้อยู่ในความว่างความบริสุทธิ์ มันก็เลย เป็นการเจริญสติปัฏฐานไม่ครบสิเพราะตัวจิตมันส่งออกตลอดเวลา ไปคิดไปพิจารณาในธรรมก็ยังเป็นกิเลสธรรมอยู่เราต้องคลายจิตออกไปยืนดูรับรู้อยู่ สติเราพิจารณาขันธ์ห้าจิตก็ว่างรับรู้อยู่ สติของเรายกกายขึ้นมาพิจารณาจิตก็ว่างรับรู้อยู่สติของเรายกจิตขึ้นมาพิจารณาจิตก็ว่างรับรู้อยู่พิจารณาธรรมกายเวทนาจิตธรรมมันก็เป็นการครบสี่ ก็เลยเป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ตลอดเวลา จะคิดเรื่องโลกอยู่ถ้าจิตของเราแยกรูปแยกนามตกกระแสธรรมเนี่ย มันก็เป็นการถึงจะพูดเรื่องโลกถึงจะทำยังไงอยู่จิตของเราก็เป็นธรรมถ้าจิตของเราตกกระแสธรรม ถ้าจิตของเรายังไม่ตกกระแสธรรมก็ยังแยกรูปแยกนามไม่ได้ถึงจะพิจารณาธรรมอยู่จิตของเราก็ยังเป็นโลกอยู่เหมือนเดิม เราต้องพยายามทำจิตของเราให้ตกกระแสธรรมก็แยกรูปแยกนามไม่ได้แล้วก็ดับความเกิดให้ได้ ดับบ่อยๆถ้าการดับไม่มีจิตมันเกิดมันก็เพิ่มอาหารให้กิเลสการเริ่มต้นมีแล้วหรือยัง การเริ่มต้นเริ่มอยู่บ่อยๆเริ่มอยู่บ่อยๆลองสังเกตดูที่อาทิตย์นี้เราจะสังเกตดูความคิดข เราให้ทัน วางภาระหน้าที่การงานทุกอย่างเอาไว้ให้มันหมด มาเคลียร์ให้มันเรียบร้อยเสียว่าจิตเกิดเป็นยังไงมันหลงความคิดเป็นยังไง รู้ไม่ทันเราก็ดับไว้ควบคุมเอาไว้ ลองโง่ก็ลองโง่โดยที่มันฉลาดทั้งโลกมาตั้งนานแล้ว มันเต็มเปี่ยมหมดแล้ว กิเลสเป็นนายเหนือเรามาตั้งนานแล้วเรามาคลายความคิดปัญญาเก่าๆของเราออก ให้เหลืออยู่ที่ความว่างลงดูสิให้เหลืออยู่ที่ศูนย์ลงสิเราน้อมสติเข้าไป ทำความเข้าใจไปเพิ่มไปเสริมไปเติมให้มันเต็มรอบขึ้นมาใหม่ ตรงนี้แหละไม่ยอมคลายกันเพราะว่า มันทุกข์มันฝืนก็เลยไม่ยอมคลาย เสียเวลา ปัญญาของเราก็มีเต็มรอบหมดแล้วอะไรของเราก็เต็มหมดแล้วก็เลยไม่ยอมคลายก็เลยไม่ได้ความสะอาดความบริสุทธิ์สักที มันก็เลยได้อยู่เพียงแค่ทำบุญให้ทาน ก็ยังดีนะ ไปต่อเอาวันข้างหน้า ถึงไม่หลุดในปีนี้ก็ปีหน้าถึงไม่หลุดในปีหน้าก็ไปภพหน้านั่นแหละเราแยกรูปแยกนามได้เราก็จะเข้าใจในเรื่องขันธ์ห้า ให้จิตของเรายืนดูอยู่ในความคิดที่มันเกิดขึ้นมานั่นแหละคืออาการของขันธ์ห้าบางทีก็อดีตเขาเรียกว่าอาการของสัญญา บางทีความเป็นกลางๆจิตของเราไปยินดีไม่ยินร้ายไม่ไปเสวยไหม มันจะเข้าใจในเรื่องขันธ์ห้า ถ้าเราแยกตรงนี้ไม่ได้เราก็จะไม่เข้าใจใน อาการของขันธ์ห้าเหมือนกับเรา เทียบเป็นเส้นๆในเรามาจับจิตออกเป็นเกลียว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 ให้รู้เป็นเกลียวของใครเกลียวมันถ้าเราแยกจิตออกไปได้ไปยืนดูรับรู้อยู่เราเห็นอาการของความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเป็นเรื่องอะไรบ้าง ตัวจิตนี่คือตัววิญญาณตัวสุดท้ายที่เราแยกออกไปที่กันออกไปเขาเรียกว่าตัววิญญาณ
วิญญาณออกไป
เราวิญญาณออกไปดูออกไปยืนดูรู้เสีย ไปรู้อีกตัวสี่ตัวนั่นอีก พอที่เข้าใจความหมายตรงนี้อย่างนี้ นั่นแหละเราจะคลายวิญญาณออกไปให้ยืนดูแต่ในก่อนวิญญาณนั้นเราไปรวมหมด ไปรวมกับสิ่งพวกนี้หมด มันก็เลย ไม่เข้าใจในเรื่องขันธ์ห้า ไม่เข้าใจในเรื่อง สติปัฏฐานสี่ เพราะว่าตัววิญญาณไปรวมอยู่ เราต้องถอยตัววิญญาณออกไปยืนดูอยู่ พิจารณาสติปัญญาไปพิจารณาแทนจิตก็นิ่งรับรู้ว่างรับรู้อยู่ มันถึงจะครบสี่ ถ้าตัววิญญาณมันเกิดเราก็ดับควบคุมเขาอีกถ้าเกิดกิเลสเราก็ดับเกิดความยินดียินร้ายเราก็ดับ ทีนี้ก็ทำความเข้าใจกับทวารทั้งหก ตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรสตัววิญญาณยังนิ่งอยู่ไหม ตัววิญญาณนี่แหละมันชอบท่องเที่ยว แต่หลวงพ่ออาจจะชอบ พูดว่าจิต